สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับอัปเดต patch ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เดือน สิบเอ็ด ของ เจ็ด บาปนะครับผม อ่าเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนี่ย เราไปเริ่มอัปเดตแรกกันเลยดีกว่าครับ อัปเดตแรกเนี่ยก็จะเป็นตัวละครใหม่นะครับ เป็น อ่าเผ่านางฟ้านะ เอลันเต้เขียวนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นอ่าตัว buff นางฟ้าเนี่ย น่าจะเป็นตัวแรกเลยนะครับ ที่อ่า buff แบบออกมาเพื่อ buff จริงๆนะครับ อ่า แล้วก็ยังเป็นเผ่านางฟ้านะครับ ไม่ อ่า ไม่เหมือนทิตันนะ ทิตันถึงแม้ว่าจะ buff เผ่านางฟ้าได้ แต่ว่าตัวเองก็เป็นอันโนนนะครับ อ่า เรามาเริ่มกันที่ passive ของเอลันเต้เลยแล้วกันนะครับผม passive passive ของเอลันเต้เนี่ย ต่อพวกพ้องเผ่านางฟ้าเนี่ย ที่เข้าร่วมเนี่ยในสนามเนี่ยหนึ่งคนเนี่ยจะเพิ่ม stat พื้นฐานเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ สามตัวเนี่ยสูงสุดก็ สิบห้า นะครับ ต่อ แล้วก็ต่อ buff ที่ติดพวกพ้องเนี่ยเพิ่ม damage ที่สร้างเนี่ย สามเปอร์เซ็นต์นะครับ สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ แปด ครั้งนะ อ่า skill หนึ่งเนี่ยจะเป็นการสร้าง damage สี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ จากพลังโจมตีแล้วก็ลดเกจทำให้ตายเนี่ย สาม สามลูกนะ skill สองเนี่ยจะเป็น skill heal นะครับ อ่า จะ skill เนี่ยจะถอน debuff ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ฟื้นฟูพวกพ้อง สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์จากพลังโจมตี ส่วน ulti เนี่ยเหมือนเดิมนะครับ จะถอน debuff พวกพ้องออกแล้วก็มอบต้านทาน debuff นะครับ หรือคุ้มกัน debuff นั่นแหละ แล้วก็เพิ่มความสามารถด้านป้องกันเนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ สี่ turn อ่ะ ต่อมาจะเป็นอัศวิน แอล อาร์ คนใหม่นะครับ ประกายแสงจุติปฏิญาณแห่งแสงลูเชลนะครับ ก็จะเป็นลูเชลฟ้านะ นะเรามาดูพาส passive แล้วก็ skill ที่เปลี่ยนนะครับ อ่า อันนี้คือ passive ที่เปลี่ยนจะมีสีแดงเพิ่มเข้ามานะ ทุกครั้งที่อัศวินพวกพ้องเนี่ยใช้ skill buff หรือตั้งท่าเนี่ยจะเพิ่ม stat อ่า พื้นฐานของอัศวินเนี่ยเผ่านางฟ้า แปดเปอร์เซ็นต์นะครับ สูงสุดอยู่ที่ สี่สิบ นะ แล้วก็อีกทั้งเพิ่มอัตรา critical แล้วก็ damage crit เนี่ยของอัศวินพวกพ้องเผ่านางฟ้าเนี่ย สี่เปอร์เซ็นต์ต่อ effect debuff ที่ถอนจากการใช้ skill ของตนเอง หนึ่ง อันนะครับ สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ ห้า ครั้งนะ ต่อมาเป็น skill ดาบศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็ไปที่ขั้น สาม เลยนะ ก็จะสร้าง damage สามร้อยห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับ ของพลังโจมตีทั้งหมด แล้วก็มอบปะทะนะครับ ไม่สนป้องกันนะปะทะ แล้วก็มอบเอฟเฟกต์เนี่ยลดต้านทาน critical เนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สอง turn นะครับ ส่วน skill ลมหายใจแห่งพรเนี่ยก็จะเป็น skill buff เหมือนเดิมนะครับ แค่เพิ่มเอ่อแค่เพิ่ม stat ขึ้นนิดหน่อยนะครับ อย่างละสิบนะ นอกนั้นไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ skill ultimate เนี่ย อาจะมอบเอฟเฟกเพิ่ม stat เพิ่ม damage ที่ได้รับเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แก่ศัตรูทั้งหมดเนี่ยเป็นเวลา สอง turn นะ แล้วก็สร้าง damage เก้าร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีแก่ศัตรูหนึ่งตัว นะครับสะบั้นนะ เพิ่มอัตรา critical สามเท่านะครับ แล้วก็ระงับเอฟเฟกของทุก skill นะ รวมทั้งท่าไม้ตายของศัตรูทั้งหมดเป็นเวลา สอง turn จากนั้นลดดาลด damage ท่าไม้ตายเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ยกเว้น skill ฟื้นฟูตั้งท่านะครับ ที่เพิ่มมาก็จะเป็นมอบเอฟเฟกเพิ่มความเพิ่ม damage ที่ได้รับเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แก่ศัตรูทั้งหมดนะสำหรับ skill ulti นะครับ อ่าต่อมาเป็นคอนเทนต์ PVE ใหม่นะครับ สงครามสัตว์อสูร นะครับ บทพิสูจน์ความกล้านะ ก็ระยะเวลากิจกรรมเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ วันที่อัปเดต patch เนี่ยจนถึงวันที่ ห้า เดือน สิบสอง นะ ส่วนวิธีเข้าเนี่ยก็ เข้าสงครามสัตว์อสูรเนี่ยได้ที่เมนูต่อสู้นะครับ บทพิสูจน์ความกล้านะครับ แล้วก็จะเปิดบทนี้เนี่ยเมื่อเคลียร์ในเรื่องหลักบทที่ สิบสาม นะครับ ตอนที่ สองร้อยสามสิบเจ็ด กระตุ้นการพัฒนานะ ก็วิธีการดำเนินการเนี่ยก็คือจัด หนึ่ง ปาร์ตี้เพื่อท้าทายสัตว์อสูรนะครับ ก็มีตั้งแต่ นกไปจนถึง Skull and Hati นะ ไม่มีงูนะครับ ที่ปรากฏตัวในหนึ่งระดับนะครับ หากโค่น Skull และฮาติในระดับ ดังกล่าวสำเร็จเนี่ยจะท้าทายระดับถัดไปได้นะครับ เมื่อท้าทายระดับถัดไปจะสามารถจัดปาร์ตี้ท้าทายใหม่ในระดับดังกล่าวได้นะอ่าอันนี้ก็เป็นไอเทมที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ ใช้สำหรับแลกเปลี่ยนในโหมดนี้นะ แล้วก็หลังจากสิ้นสุดเนี่ยตัวหินพวกนี้เนี่ยก็จะ reset ด้วยนะครับ เหมือนลง Arena Hero นั่นแหละครับ คือถ้าเกิดจบแล้วเนี่ยหินของ Arena Hero ก็จะหายไปด้วยเหมือนกันนะ ของรางวัลก็จะมีตามนี้เลยนะครับ ก็จะมีการ์ดเซตใหม่นะ แล้วก็มีพวกของอัปเกรดตัวละครนะครับ ส่วนในเรื่องของแพ็กเกจเนี่ย อันนี้แล้วแต่บุคคลนะครับ ผมจะไม่อธิบายอะไรเพิ่มนะในส่วนนี้นะครับ ถ้าใครอยากจับจ่ายใช้สอยก็ไปเลือกหากัน ไปเลือกหาไปเลือกดูกันเอาเองนะครับผม อ่า แล้วก็กิจกรรมนะครับตั๊กแตนกล้ามกลับมาอีกแล้วนะ ก็ระยะเวลาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด จนถึงวันที่ ห้า เหมือนกันนะครับ ก็อย่าลืมไปลงกันทุกวันนะครับ ลงได้วันละ ห้า ครั้งนะ แล้วก็กิจกรรมต่อมาเป็นกิจกรรมปาลูกโป่งนะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด จนถึงวันที่ ห้า เหมือนกันนะ ก็เป็นกิจกรรมผ่อนคลายนะครับ โดยไอเทมเนี่ย ลูกดอกเนี่ยจะได้จาก stage ฟรีหอคอยโซกาเลสนะครับ สงครามบอส สงครามกิจกรรม สงคราม final boss นะ รับได้สูงสุดในวันละ สามสิบ นะครับ แล้วก็ กล่องนะครับ ก็ stage ฟรี เอ้ย stage หลักนะครับศึกทำลายล้างสงครามกลุ่มอัศวินถ้ำฝึกตนนะ สูงสุดเนี่ยได้ ห้า ชิ้นนะครับ กล่อง กล่อง effect buff นะ แล้วก็กล่องเนี่ยสามารถแลกได้จากเหรียญทองนะครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่า เขาเอ่อ เขาน่าจะรีบทำแหละ มันเลยซ้ำนะ มันมี สอง อันนะครับ อันนี้ไม่เป็นไรนะ อ่าแล้วก็ต่อมานะจะเป็น Arena Hero Season สี่ นะครับ ตัว แอล อาร์ มาก็จะมาพร้อมกับ Arena Hero นะ ก็อย่าลืมไปลงนะครับ ก็เหมือนเดิมนะ อ่า แต่ Arena Hero นี่ อันนี้จะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ จนถึงวันที่ หนึ่ง นะครับ ของปีหน้า ต่อไปนะครับ เป็นโพลสำรวจ Festival นะครับ ครบรอบ สี่จุดห้า ปีของ Grand Cross นะ ก็มาแล้วนะครับ กับตัว Festival นะ ใน patch อัปเดตน่าจะประมาณ อ่า ผมคิดว่าน่าจะประมาณ ยี่สิบห้า อาทิตย์หน้า นั่นแหละนะ ก็อัปเดต ตัว ตัวโหวตเนี่ยจะอัปเดตวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า นะ ก็อย่าลืมไปโหวตตัวละครที่ชอบกันด้วยนะครับ อ่า สุดท้ายแล้วนะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมแจกเพชรฟรีในคอยโซกาเลสนะ ก็มีตามหาเล่าเรื่องชื่อนะครับ แล้วก็สายสืบเรื่องชื่อสารทัศน์นะครับ อ่า อัปเดตของเราสัปดาห์นี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เตรียมตัวเตรียมเพชรนะครับ สำหรับตัว Festival ที่จะมาถึงในอาทิตย์หน้านะครับผม แล้วก็ส่วนเอลันเต้เนี่ย ใครที่มีมาเอลหรือเล่นเผ่า อ่า หรือปั้นมาเอลมีทีมเผ่านางฟ้าครบแล้วเนี่ย ผมคิดว่าตัวนี้ก็เป็นอีกตัวที่น่าเปิดนะครับ สำหรับใครที่มีเผ่านางฟ้านะครับ ไม่ใช่สิ ต้องบอกว่าสำหรับใครที่มีมาเอลนะ ถ้าไม่มีมาเอลเนี่ย ผมคิดว่าข้ามก็ได้นะ เพราะว่า แต่ว่ารอดูตู้หน้าก็ได้ครับ ผมไม่แน่ใจว่าจะมีมาเอลให้เลือกในตู้โหวตหรือเปล่านะ ถ้ามีมาเอลก็ เลือกมาเอลก็ได้ครับ เพราะว่า มาเอลเนี่ยเป็นตัวสำคัญในการเล่นทีมนางฟ้านะ ถ้าไม่มีก็ตัวนี้ก็ข้ามไม่ได้เลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ